Miraclas ผลิตภัณฑ์เพื่อคนอยากสูง อยากสูงโทร 02 408 5005
ข้อที่1นะครับก็อยากจะให้เข้านอนก่อน5ทุ่มได้จะดีมากนะครับแต่ถ้าทำไม่ได้อย่างน้อยๆขอให้นอนได้8ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำข้อที่2นะครับก็คืออยากจะให้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับก็ตั้งแต่ 3-5 วันแล้วแต่สะดวกถ้าใครไม่รู้ว่าจะออกกำลังกายแบบไหนดีเพื่อเพิ่มความสูงนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่คลิปนี้เลยครับข้อที่3นะครับก็อยากจะให้มีการดูแลโภชนาการที่เหมาะสมนะครับแล้วก็กินอาหารได้ครบทุกหมู่นะครับซึ่งอาหารที่เพิ่มเรื่องความสูงเราก็รู้อยู่แล้วว่าคืออะไรก็ไปดูที่นี่ได้เลย ข้อที่4นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าต้องจัดตารางอาหารยังไงทั้งวันนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Meal Plan หรือว่าตารางอาหารที่เราออกแบบมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเข้าไปดูได้ที่ตรงนี้เลยครับ ข้อที่5ก็คือการยืดกล้ามเนื้อทุกวันนะครับเพื่อให้เรามี posture ที่ดีขึ้นนะครับใครที่ไม่รู้ว่าจะยืดยังไงก็ไปดูที่คลิปนี้เลยครับ ทีนี้นะครับเรามาดู5กิจกรรมที่ควรจะเลี่ยงนะครับสำหรับคนที่อยากจะสูงกันครับข้อที่1นะครับเราควรจะเลี่ยงการสูบบุหรี่หรือกินเหล้านะครับเนื่องจากว่าสิ่งพวกนี้จะเป็นสิ่งที่มีพิษนะครับซึ่งเวลาเราเสพสิ่งมีพิษเข้าไปนะครับก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยต้องทำการขจัดสารพิษก่อนแทนที่ร่างกายของเรานะครับจะเอาเวลาหรือพลังงานเนี่ยไปทำให้เราสูงขึ้นต้องเอาไปขจัดสารพิษก็ทำให้เราสูงช้าลงนั่นเองครับข้อที่2นะครับอย่านอนดึกถ้าเป็นไปได้นะครับก็อยากจะให้เข้านอนก่อน5ทุ่มนะครับแล้วก็นอนให้ได้8ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยเนื่องจากว่าร่างกายของเรานะครับหลั่ง growth hormone มากในเวลาตั้งแต่5ทุ่มถึงตี 2นั่นเองครับข้อที่3นะครับอย่าอดอาหารนะครับเนื่องจากว่าร่างกายของเราเนี่ยต้องการสารอาหารไปทำให้ร่างกายสูงขึ้น ข้อที่4นะครับคืออย่าหักโหมเวลาออกกำลังกายนะครับเนื่องจากว่าถ้าเราออกกำลังกายเกินพอดีนะครับเราก็อาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้พอเราบาดเจ็บปุ๊บเราไม่สามารถออกกำลังกายได้ช่วงนั้นแหละจะเป็นช่วงที่เราต้องรักษาตัวและอาจจะสูงขึ้นช้าลงครับข้อที่5อย่าลืมกินผักและผลไม้เยอะนะครับเนื่องจากว่าผักและผลไม้นะครับมีวิตามินและแร่ธาตุเยอะมากสำคัญมากในการทำให้เราไม่ป่วยและมีสุขภาพที่ดีถ้าเรามีสุขภาพดีนะครับก็ทำให้เราสูงขึ้นได้เนื่องจากว่าถ้าเราป่วยนะครับเราก็จะหยุดสูงนั่นเองครับ โอเคนะครับเราก็ได้5ข้อสำหรับคนที่อยากจะสูงและ5สิ่งที่ควรเลี่ยงนะครับสุดท้ายนะครับอย่าลืมเข้าไปอ่านบทความและตารางชีวิตต่างๆนะครับเราได้เรียบเรียงไว้อย่างละเอียดแล้วนะครับว่าควรจะทำอะไรบ้างออกกำลังกายเมื่อไหร่กินอะไรนะครับเข้าไปดูได้ที่ลิงก์นี้เลยครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ Miraclas ผลิตภัณฑ์ตัวช่วยสำหรับคนอยากสูงนะครับก็เป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของเรานะครับขอบคุณมากเลยครับ
Miraclas ผลิตภัณฑ์เพื่อคนอยากสูง อยากสูงโทร 02-408-5005
ดูจบแล้วอย่าลืมกด subscribe channel ของเราที่ตรงนี้ด้วยนะครับ